มื้อนี้อากาศเนเธอร์แลนด์น่าจะร้อนที่สุดในรอบปี ก็คือ สามสิบสอง องศา บวกกับวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยชวนกันพากันมาย่างในเมือง แล้วก็แวะกินข้าวร้านเดิมร้านเก่าร้านประจำหน้าสถานีรถไฟ ตอนนี้สาวอ้อมก็มาอยู่เนเธอร์แลนด์ได้ประมาณเกือบ สอง ปีแล้วจ้ะทุกคน สิมาเว้าสู่ฟังว่ามาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆรู้สึกแบบใด ตอนมาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆพี่น้องฉันรู้สึกว่าฉันลำบากแฮง อากาศก็หนาวหนาว ไม่รู้จักใครเลย อาหารการกินคือจั่งบ้านเฮาก็บ่มี มาอยู่ต่างประเทศก็คือมาเริ่มต้นใหม่หมดเลย ทั้งภาษาอาหารการกินการใช้ชีวิต หมู่ก็บ่มีเพื่อนก็บ่มีค่ะลูกพี่ มีเพื่อนคนเดียวก็คือแฟน ถ้ามื้อใดหยุมกันก็บ่มีเพื่อนเลยอยู่คนเดียว มาอยู่เนเธอร์แลนด์แรกๆฉันก็หางานเฮ็ด บางคนก็ถามว่าฉันเฮ็ดงานอีหยังนะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง ตอนมาเนเธอร์แลนด์ใหม่ๆเลย ฉันก็ไปเป็นพนักงานล้างจานอยู่ร้านอาหารจีน ทำงานวันละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง บางวันฉันก็ได้ไปซอยเขาผัดข้าวผัดเส้น แต่เวลาเขาผัดเขาผัดทีละเยอะๆแม่นบ่กระทะก็ใหญ่ๆแล้วฉันก็โตน้อย แขนฉันนี่แบบต้องผัดแบบแรงๆแล้วก็ผัดเร็วๆ ถ้าผัดบ่เร็วผัดบ่แรงกระทะเขาก็สิไหม้ข้าวเขาก็สิไหม้เฮ็ดงานอยู่นั่นประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนนี่แหละถ้าจำไม่ผิด แขนจนว่าเป็นแบบเอ็นเอ็นอักเสบแหมพี่น้อง ปวดแขนเจ็บแขนมากแต่ว่าก็ทนทำนะ เออ ตอนที่ทำร้านอาหารจีนอยู่เราก็มองหางานอื่นด้วยนะทุกคนบัดนี้ฉันได้งานเป็นแม่บ้าน คือทำความสะอาดเป็นร้านอาหารฝรั่งบัดที่นี่ เกิดมาฉันก็บ่เคยเฮ็ดงานแม่บ้านจักเทื่ออันนี้ก็คือเป็นครั้งแรก เฮ็ดงานเป็นแม่บ้านฉันก็บ่ค่อยมักปานใด เงินก็ออกบ่ตรงแล้วก็ได้ทำงานไม่เต็มเวลาด้วย บางวันลูกค้าเมาแล้วก็ไปทิ้งกับดักไว้ในห้องน้ำฉันก็ต้องเป็นคนล้าง นี่คือสิ่งที่แม่บ้านต้องแลก แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะมันได้ประสบการณ์มันคือประสบการณ์ค่ะ แต่ตอนนี้ฉันก็ออกจากแม่บ้านแล้วนะคะทำงานโรงงานใกล้บ้านจ้ะตอนนี้ เป็นโรงงานทำขนมนะคะ ทุกคนไม่หนักเลย มาใหม่ๆก็ย่างไปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อทุกวันนี้แฟนกลัวเหนื่อยก็เลยออกรถให้ไว้ไปทำงานว่าซั่นตั้งแต่ออกรถมาข่อยก็ว่าเมื่อยกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยทางไปเฮ็ดงานขึ้นโนนปั่นจนว่าปวดขา โอ้ยวันไหนหิมะตกยิ่งแบบ